Sukishi สุข Overload คอนเซปต์ Red Wine and Makgeolli นะครับ ที่เขา collab กับเชฟปอน Top 5 Master Chef Thailand ซูชิฟัวกาไม่อั้น ซอสสองตัวนี้เข้ากันมาก
รามยอนคาโมคาเร
โบกุ
เออโบคุ มั่วเลย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับทุกคน วันนี้นะครับวันจะพาทุกคนนะครับมากิน Sukishi สุข Overload นะครับในคอนเซปต์ Red Wine and Makgeolli นะครับซึ่งคอนเซปต์นี้นะฮะเขา collab กับเชฟปอนด้วยนะเชฟปอนก็เห็นบอกว่ารออยู่ที่ร้านแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เขาแบบมีเมนูอะไรบ้าง แล้วก็ Red Wine and Makgeolli เนี่ยเด็ดแค่ไหนนะครับทุกคน ไป ตามมันมาเลย เชฟปอนสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่คะเนี่ย
สวัสดีครับ ทำกับข้าวสิครับ
อ๋อทำกับข้าวให้ผมกิน
ใช่ครับผม
อ๋อ อันนี้เห็นบอกว่ามักกะอะไรนะ Red Wine and Makgeolli ใช่ไหมเป็นคอนเซปต์ที่
ใช่
collab กับเชฟปอนเลย
เป็นคอนเซปต์ใหม่ที่เกิดขึ้นใน
อ่า
quarter ที่ 3 ของทาง Sukishi นะครับ
ครับ
อย่างตัว Red Wine อ่ะเราทำเป็นซอสไวน์แดง ซึ่งจะเป็นทางตะวันตก
อ่า ตะวันตก
นะครับผมส่วนตัว makgeolli เนี่ยคนเชื่อว่ายังไม่ค่อยมีที่ไหนเอาตัว
อ่า
makgeolli เนี่ยมาทำเป็นซอสเลย
อ่าใช่ใช่ปกติก็ดื่มอย่างเดียวนะใช่เกาหลีเกาหลี
ใช่ อันนี้คือเราเป็นการลองเอามาลองทำซอสครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติมันไปด้วยกันได้แล้วก็ทานคู่กับซีฟู้ดกับเนื้ออะไรได้หมดเลย
อืม อ่า ได้หมดเลย
ก็เลยคิดว่าเอามาผนวกกันมาเป็นซีซั่นนี้ก็น่าจะโอเค
เป็นคอนเซ็ปต์ ได้ส่วนแบ่งด้วย
อยากจะได้อยู่อยากบอกให้หน่อยสิ เป็นกระบอกเสียงผมหน่อยสิ
โอเคประมาณนี้ฮะคอนเซปต์นะ
ครับผม
by เชฟปอนครับทุกคน
ได้ครับเดี๋ยวรอชิมนะครับ
ไป
รอชิม
อย่าจัดไปครับ
ก็คือเราจะ นำตัวซอสไวน์แดงของเรามาทานคู่กับตัวซอสของ makgeolli ด้วย ซึ่งเราไม่ได้เอามาผสมกันเลยทีเดียว ยังไงเดี๋ยวอยากให้ทุกท่านได้ลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นประมาณไหนนะครับ
ค่ะงั้นขอเสียงปรบมือให้เชฟปองในการเริ่มทำอาหารด้วยค่ะ
โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มทำตัวซอสเลยแล้วกันนะครับ โดยเดี๋ยวเราจะทำจากตัวซอสไวน์แดงก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆตัวซอสเนื้อของเรานะครับที่เป็นซอสไวน์แดงนะครับมันจะเหมาะกับการทานคู่กับตัวโรสแมรี่หรือพวก herb ที่เรียกว่า tarragon อะไรพวกนี้นะครับ แต่ฤดูกาลนี้นะครับเราเลือกใช้เป็นตัวโรสแมรี่นั่นเองนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ สัก2ก้านก็ได้ตามด้วยเกลือสักเล็กน้อยนะครับผม reduce ตัวไวน์แดงนะครับผมให้ตัวแอลกอฮอล์เขาหายไปสักหน่อยให้เหลือแต่รสชาติความหวานนะครับ ความหอม เราได้เขาประมาณนี้แล้วฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามไป ตัว white sauce กันเลยนะครับผม
มาอธิบายเพิ่มนะครับทุกคนก่อนที่จะสั่งนะครับ Platinum Set เนี่ยนะฮะตอนนี้นะครับเป็นซูชิฟัวกาไม่อั้นโอ้โหปวดท้องเลยเนี่ยชอบกินเหมือนกันว่าฟัวกา ไม่ถนัดฮะ
เออ ไม่ถนัดแต่พอกินได้
งั้นต้องไปโรสโก
เอาเหรอ
ซึ่งปกติอะแพลตินัมเนี่ยก็จะมีเป็นพวกแบบซูชิฟัวกาฟัวกาแบบราดซอสยูจาอะไรพวกนี้แล้วก็แบบแซลมอนโปะด้วยฟัวกาแล้วก็แบบโฮตาเตะโปะฟัวกาอีก
อ่า อ่า
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบไม่ได้กินแบบแพลตินัมถูกไหมเราก็ไปโรสโกที่บอกมา899ใหม่เนี่ยเปลี่ยนจากฟัวกาเป็นอูนิไม่อั้นก็คือเป็นเหมือนแบบ
ครับ
base วัตถุดิบก็คือคล้ายๆกันเนอะที่เป็นแบบแซลมอนโฮตาเตะอะไรเงี้ยก็คือโปะด้วยฟูกามเอ้ยโทษที
อืม อืมอืม อืม
หิวพูดลิ้นพัน
พูดมั่วคือ
โปะด้วยอูนิซึ่งเนี่ยนะทุกคนมันมีแบบซูชิอูนิที่แบบเวลาเสิร์ฟก็คือเป็นสาหร่าย
อ่าฮะ
ข้าวอูนิอย่างเงี้ยแล้วก็มีหมูสามชั้นหั่นนะครับหั่นหนานะอยู่ในซอสผลไม้ซึ่งเขาจะเสิร์ฟมาเป็นไหแล้วก็มีอันนี้ด้วยซี่โครงหมูหมักซอส
อื
หมูสามชั้นหั่นหนาซอสโคชูจัง
ม อ่า
แล้วก็ซี่โครงเนื้อราดซอสโคชูจังแล้วก็มีเนื้อแกะออสเตรเลียด้วยแล้วก็มีไอ้นี่อันใหม่ลำยอนหม้อไฟอันนี้ต้องโดน
อันนี้น่าโดนจริง
แล้วก็ข้าวมันปูขอตัวไปสั่งอาหารก่อนนะครับทุกคนสแกนผ่าน QR code ก่อนครับ อันนี้เอา
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
นี่ก็เอาแต่อันนี้มันไม่มีเหมือนแบบแมนนวลอะเราไปลากยาวเนี่ยขอเดี๋ยวติ๊ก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 อันนี้เอาโอ้ยนี่เมนูใหม่ต้องเอาหลายอย่างรอดูทีเดียวแล้วกัน
นี่เพิ่งดูเมื่อคืนเลยนะ
จริงเหรอ
จริงดูทุกวันเลย
เอาให้ถูกนะคลิปไหนเอาให้ถูกนะ
จริงๆล่าสุดเหมือนจะไปกิน ที่ไหนวะ เรียกดูเยอะด้วย จำสลับกับไอ้นัทอีกอะ
เพิ่งลงไปก็
อ๋อใช่30 บาทใช่
เอ้ย
อยู่ใกล้ออฟฟิศใครสักคนนี่แหละ
ใช่ใช่ก็ฟิตเนี่ยแหละนี่อะไรครับเชฟ
อันนี้คือเป็นซูชิฟัวกราของเรานะครับผมที่ on top ด้วยตัวซอส
โอเคอันนี้น่ากินจัด
ไวน์แดงกับตัวซอสมอกโกลีนะครับผม
น่ากินจัดนี่แซลมอนนี่โฮตาเตะ
ใช่ ใช่แล้วก็อันนี้เป็น ฟัวกราแบบจุกๆเลยฮะ
ใหญ่มากชิ้นใหญ่มากจริงเทียบกับมือดูดิ
ครับผม มือคุณเล็กไง
ชิง
ทำไม
สั่งมาไม่เยอะครับทุกคน
ทำอะไรลงไป
สั่งมาประมาณนี้ล้นโต๊ะไปข้างแล้วที่จริงแล้วอ่ะ เอาใจเชฟปอนหน่อยเชฟปอนอุตส่าห์
อ๋อ
create ขึ้นมาก็ต้องกินบ้างนี่เดี๋ยวเริ่มจากซูชิก่อนเลยนี่น่ากินมากดูนะเป็นฟัวกรา Platinum Zone ราดด้วยซอสไวน์แดงกับมอกกะลีนนะครับ ใหญ่มากเต็มคำสุดๆแล้วก็ซอสก็จะออกแบบเค็มเบาๆแล้วก็ค่อนข้างหอมๆมอกกะลีนหน่อยๆชิมโฮตาเตะนะครับทุกคนฟัวกรา
อ่าฮะ อ่า
top ข้างบนบอกแล้วปังๆ โฮตาเตะคือสดมากอยากกินอีกคำเลยอันเนี้ย
ใจเย็นดิ เรายังมีอีกเยอะ
โอเคพูดเผื่อไว้อยากกินเองแน่เลย เดี๋ยวเราไปต่อโซนเนื้อวากิวนะครับทุกคนนี่แผ่นใหญ่มาก2ชิ้นนี้เป็นวากิวนะครับแล้วก็ top ด้วยฟัวกรานะครับแล้วก็เป็นซอสไวน์แดงนะครับหรือว่า red wine กับ makgeolli นะครับอันนี้เป็นพิคันย่า3ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราลงอันนี้ก่อนเลยอันนี้วากิวนะครับต้องฟินแน่เลย ลงไปเลยโอ้ยมาพิคันย่าต่อไปเลยครับทุกคน ตัวพิคันย่านะฮะเขาก็จะไม่ได้ top ฟัวกรามานะครับโอ้ยดูเวลาแบบเนื้อมันเริ่มสุกใช่ไหมมันก็จะหดอะทุกคน ไป เดี๋ยวบอลขอชิมแบบยังไม่จิ้มซอสเลยนะทุกคนเพราะว่าเขามีซอสมาให้ในตัวอยู่แล้ว นี่ดูโอ้ย เน้นๆนะครับ หอม หอมเนื้อ ตัดกับซอสไวน์แดงแล้วก็มักกะลีนได้ดีมากๆเป็นการผสมผสานกันที่ลงตัว ส่วนตัวว่าย่างเตาถ่านแล้วมันก็จะแบบชูรสชาติแบบตัวซอสเพิ่มมากขึ้น มีคันย่าบ้างครับทุกคน ตัวเนื้อพี่คันย่าจะมีรสชาติมากกว่าเดี๋ยวเราลองจิ้มซอส Sukishi ดูนะครับทุกคนนี่ ดีมาก
ได้แต่
ยิง มาต่อกันที่ซี่โครงเนื้อ ไปลงไปครับ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อแกะออสเตรเลียนะฮะ ดูดีมากดูโอ้ยเปื่อยมากเลยเนี่ยหลุดมาเลยดูดิเห็นปะ ดีเนาะ
ดีเหรอ
นุ่มมาก ดีเลย ไปครับซี่โครงเนื้อต่อไปนี่ครับ น่ากินไหม ดีมากแต่บอล ชอบแกะมากกว่าแกะมันแบบกินง่ายเนื้อมันดีอ่ะไปครับต่อไปเป็นเบคอนครับทุกคนเนี้ยชิ้นแบบพอดีคำเลยดู ซัดให้หมดอ่ะ5ชิ้นเนี่ย มองหน้ามองหน้า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไฟมันแรงไฟมันแรงน้องหลีไฟหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
อยากให้ทุกคนมาลองจริง ซอสสองตัวนี้เข้ากันมากแล้วแบบเบคอนอ่ะ จริงๆว่าอร่อยสุดเลยอ่ะ อร่อยกว่าเนื้ออีกนะเพราะว่ามันมีความแบบลมควัน
จริงเหรอ
ไม่ต้องจิ้มเลยก็ได้ที่จริงแล้วอ่ะ3ชิ้นแบบลื่นๆเดี๋ยวเราย่างตัวซีฟู้ดต่อครับ
อืม
กุ้งซอสไวน์แดงและซอสมักกะลีสองอย่างผสมกันเลยอันนี้เป็นหอยเป๋าฮื้อราดซอสไวน์แดงและซอสมักกะลี เป็นโซนซีฟู้ดนะครับ กินหอยก่อน ไม่ค่อยมีนะบุฟเฟ่แบบให้หอยเป๋าฮื้อ
อืม
มันเข้ากันหมดเลยอ่ะเนื้อก็เข้า
ไม่เชื่อ
กินเป๋าฮื้ออีกสักตัว ซอสมันอยู่อย่างนี้เราเสียดายเราก็จะตักอย่างนี้ ซอสดีมากเลยกุ้งเลย กุ้งอันนี้น่าจะนัวสุดๆได้คลุกซอสแบบแทรกซึม แต่ว่าสิ่งที่รออยู่คืออันเนี้ยน่าเป็นนะแค่ใช้ตะเกียบแคะเนื้อก็รู้แล้วว่ากุ้งสดนะทุกคนดูดิ อันนี้ดีสุดเลยอะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่โรสโกครับทุกคน อันนี้เป็นเนื้อหมูนะฮะใส่ไหมาเป็นซอสผลไม้อะ ระหว่างรอหมูสุกนะฮะเราก็จะมากินอูนินะครับทุกคนโรยทองมาด้วยสุดยอดเลยแล้วบอกเลยนะฮะว่าไม่อั้นนะครับอันนี้ ใช่ให้คนละคำมาให้อันเยอะด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย น้องเขาอยากลงไปผสมด้วยดูดิ ดีนะ มาได้แล้วชิมก่อนซอสผลไม้เป็นยังไงนะฮะ มันจะ ออกหวานหวานหน่อยอร่อยนะแต่ว่ามันแอบเคี้ยวยากนิดนึงเพราะว่ามันมีมันแทรกตรงกลางแล้วก็มันหน้าบด
อ๋อคือมันมีมันรอบ
ได้เคี้ยว ใช่ ต่อไปอันนี้นะฮะรามยอนหม้อไฟน่ากินอยู่นะหม้อไฟ
ลำยอนคาโมคาเละ
โบกุ
เออพวกคุณ <laughs> มั่วเลย
โคกุค่ะ นี่ไส้กรอกชีส ฟินมากซุปนี่ทีเด็ดเลยมีกิมจิด้วยนี่นะ กำลังดีเลยเขาใส่กิมจิแล้วมันทำให้แบบเปรี้ยวเพิ่มขึ้นแล้วก็เผ็ดหน่อยๆรสชาติคือครบเครื่องมากแต่ว่ามันจะเผ็ดปลายๆ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่โซนโคชูจังบ้างนะครับนี่3ชั้นน่ะนะยังไงก็อร่อยอยู่นะ ตัวนี้พลาดไม่ได้นะครับทุกคนซี่โครงหมูหมักซอสเกาหลี กลับก่อน มาสุกแล้วนะครับตัดเลยหมูสามชั้นของโปรด โชว์ อันเนี้ย love สุดๆมันเป็นแบบเหมือนแบบหมักมาให้แล้วอะ จิ้มก่อนนี้โปะเข้าไปนี้ นุ่มมากแล้วก็ หอมซอสโคจูจังแล้วก็ให้ความหวานหวานนิดนึง อร่อยเอาอีก หมูสามชั้นนะฮะ ปกติมันปูนะฮะมันจะมาในรูปแบบกระดองมันก็เยอะแล้วนะอันเนี้ย
อ่า
นี่แต่อันเนี้ยมาเป็นข้าวแล้วราดเลยฟินแน่นอนชอบสุดๆ ดี เต็มฟินมาก แบบนั้นอะเราต้องไปย่างแล้วซอสมันปูมันจะปนกับ
เอาคนคนคน
วัตถุดิบต่างๆอันนี้มันจะออกเข้มข้นหน่อย
อ่า
อันนี้มันจะแอบเย็นๆนิดนึงมันก็จะฟินคนละแบบอันนี้แบบไม่ต้องรอไงกินได้เลย เข้มข้นมาก ฟิน ไข่ดีมากเอาอีก ลองกินแซลมอนดองแล้วป้า เราไม่ลืมเธอหรอก
<laughs>
กับข้าว มันบด ข้างบนเป็นฟัวกราแล้วก็ราดซอสไวน์แดงมาแล้วก็ top ด้วยมักกะลีนะฮะ ฟัวกรานี่คือแบบ ไม่อั้นคือฟินสุดๆ สรุปเมานะออกไป
ทำไม
เพราะว่าทั้ง red wine แล้วก็มักกะลี
วาย ไม่แอลกอฮอล์มาหายหมดแล้วเปล่าว่าทำอาหารน่ะ
โดนไอ้นี่
ความร้อน
จบด้วยของหวานครับทุกคนอันนี้นะครับวันสั่งไอศครีมมา3แบบเลยครับอันนี้เป็นมักกะลีนนะครับอันนี้นะฮะซันต็อกพายนะครับแล้วก็อันนี้โฮต็อกนะฮะนี่ปกติเคยกินแบบมักกะลีนแบบจากขวด กลิ่นใช่เลยอ่ะ
อืม ยังไม่เข้าปากเลย
มันจะเหมือนรสชาติมักกะลีนเลยทุกคนถ้าใครไม่เคยกินก็จะออกเป็นเหมือนแบบ
อืม
ข้าวๆ แล้วก็มีความหวานๆ ไม่รู้อันนี้เหมือนกันป่ะแต่เหมือนแบบโรยแบบพวก ภูเขาไฟด้วยนะเป็นโอนตินข้างบน
ผม
ไอศครีมเป็นวานิลานะฮะแล้วก็ ราดด้วย ผงภูเขาไฟ เป็นเหมือน แป้งโมจินะฮะ ชอบอันนี้ โฮต็อกมาสุดท้าย ไอศครีมวานิลาเหมือนกัน แล้วก็มีอันนี้ให้ด้วย ไม่แน่ใจคืออะไร เป็นเหมือนแบบขนมปังแล้วก็สอดไส้คาราเมลชอบอันนี้สุดเลยเพราะว่าสำลักดี
อ๋อ อ่า ซันต็อกพาย
เยี่ยม
เป็นไร
ยกความดีความชอบให้กับเชฟปอนนะฮะ
อืม
รังสรรค์ น้ำซอสออกมาได้ดีมากตัว red wine กับตัว makgeolli มันเข้ากันแล้วแบบอร่อยทั้งเนื้อทั้งซีฟู้ดอร่อยหมดเลย
อ่า
รู้สึกว่าแบบฟินมากแล้วก็ใครนะครับที่อยากกินตามบอลนะฮะก็สามารถมากันได้นะครับที่ Sukishi ทุกสาขาเลยฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 ตุลาคม 2566 นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้รายการอร่อยบอกต่อเหมือนเดิมนะจ๊ะบ๊ายบาย